เดี๋ยวผมจะดีดลายกาเต้นก้อนให้ฟังช้าๆนะครับเป็นตัวอย่าง เวลาผมดีดผมก็ไม่ไม่ตามโน้ตนะครับเท่าไหร่ฮะก็คือว่าจำจำแล้วก็เอามา ปรับปรับนะครับให้ตาม ตามสไตล์เรานะครับอย่าไปยึดโน้ตมากนะครับถ้ายึดโน้ตมาก มันเป็นไปไม่ได้ครับแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นในการเล่นถ้าเราต้องไปเป๊ะเป๊ะนะครับเราก็จะไม่มีรูปแบบของเราเองเราไม่ได้มาเราไม่ได้เพื่อเปลี่ยนแปลงนะครับแต่เราแค่ต้องการความลงตัวในฉบับของเรานะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับลองดูนะครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ก็วันนี้ มีโอกาสนะครับ <coughs> จะมาแนะนำนะครับลาย โบราณทางพิณสองสายของ ครูทองใสทับถนนนะครับก็คือลายกาเต้นก้อนนะครับก็มีเพื่อนๆเคยขอมานานแล้วนะครับ ผมก็ ยังฝึกไม่คล่องนะครับบางลายที่เพื่อนๆขอมานะครับผมยังดีดไม่เป็นหรือผมไม่เคยฟังผมต้องขออนุญาต ฟังเสียก่อนนะครับเพื่อให้รู้ก่อน แล้วก็สามารถที่จะพอเล่นได้นะครับพอจับทิศจับทางถูกก็ถึงจะมาแนะนำเพื่อนๆดังนั้นเพื่อนๆก็อย่าเพิ่งอารมณ์เสียนะครับว่าขอไปนานแล้วทำไมยังไม่ได้อาจจะเป็นเพราะผมยังเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นลายที่ยากนะครับ อย่างอันนี้ก็ถือว่าเป็นลายที่ค่อนข้างที่จะยากนะครับเพราะทางพิณสองสายนะครับ ผมจะตั้ง อ่าแล้วแต่เพื่อนๆนะครับตั้งเป็นเสียงอะไรก็ได้ครับแต่ว่าสองสายเนี่ยนะครับสายหนึ่งสายสองนี้จะต้องเป็นเสียงเดียวกัน แต่ผมตั้งเป็นเลเลนะครับก็คือตามต้นฉบับเลยสายหนึ่งเลสายสองเล หรือตึงแล้วตึงแล้วเหมือนขายกีตาร์ ตึงแล้วตึงแล้วตึงแล้วนะฮะนะครับนี่ฮะ หรือถ้าเกิดว่าเราตั้งมีลามีไว้อยู่แล้วก็สายแรกก็คงมีไว้สายที่สองก็เป็น มีที่ต่ำลงมาอีกนะครับไป สูงสูงไปอีกนะครับอันนี้ก็จะคือดีดลงแล้วให้มันเป็นเสียงเดียวอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้มาตรฐานในตั้งแล้วก็คือ เลเลนะครับ นี่ประมาณนี้ นะครับในการตั้งสาย นะครับก็จะเล่นง่ายขึ้นนะครับถ้าตั้งมีบางทีเสียงมันจะสูงเกินไปนะครับฟังมันจะเสียงมันจะแหลมแต่ถ้าเลก็คือเสียงจะนิ่มลงมานิดนึงสายก็จะได้นิ่มนิดนึงจะจะจะไม่ตึงนะครับ อ่ะมาดูบรรทัดที่หนึ่งครับลาซอนลาทีลาซอน ลาซอนทีซอน ลาลาซอน ผมงง ลา นะ ลาซอนลาทีลาซอนทีซอนลา นะครับอ่าประมาณนี้ลาซอนลาทีลาซอนทีซอนลา บรรทัดที่สองครับลาซอนลาที ทีทีทีนะทีเลแล้วก็ลาที นะครับอ่าบรรทัดที่หนึ่งอีกทีนะครับลาก็คือกดสายบนอ่าดีดสายบนไม่ต้องกดอะไรลาซอนลาทีลาซอนทีซอนลา นะครับต่อไปบรรทัดที่สองลาซอนลาเล ที เลนะลาที ฟังเสียงเอาครับ นะครับทีเลลาทีนะฮะทีเลทะเลนะฮะ อ่ะทีนี้บรรทัดที่สองหนึ่งสองเลยครับลาซอนลาทีลาซอนทีซอนลาลาซอนลาเลเทเต นะครับ ลาซอนลาทีลาซอนลาทีลาซอนทีซอนลาลาซอนลาเลที นะครับต่อไปบรรทัดที่สาม ลาลา ที ซอนลาลาแล้วก็กดซอนแล้วก็มาควบทีที นะครับลาลา ลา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 ทีซอนนะครับต่อไปบรรทัดที่สี่ครับลาเลลาที ครับมีเทเลลาทีฮันซอนนะลาเล ลาที มีเทเลลาซอน ลาเล ลา ทีนะครับลาเลลาที มีทีเล ลาซอนนะครับต่อไป บรรทัดที่ห้าครับ ลา ซอนลามี ลาซอนลามี ซอนเลซอนมีเลซอนมีนะครับลาซอนลา มี กดลาซอนลามีนะฮะ ซอนเลซอนมีเล ซอนนะครับมีซอน นะครับลาซอนลามีซอนเลซอนมีเลซอน นะครับลาซอนลามีที่ซอน นะครับต้องฟังเสียงนะครับลาซอนลามีซอนเลซอนมีเลซอนมีนะครับบรรทัดที่หกครับ ลาซอนลามีลามีซอนเลมีเลซอนมีเลติวทีครับ ลาซอนลามีลามีซอนเล มีเลซอนมีเลเตวทีนะครับ ลาซอน นะครับ ลาซอนลามี ลาลาซอนลาซอนลามี ลามี ซอนเล มีเลซอนมีเล แอล ที ลาลาซอนลามี ลามีซอนเล มีเลซอนมีเลแตวทีนะฮะต่อไปบรรทัดที่เจ็ดลาลา ลาลาลาซอนที่ซอนลาลาซอน อีกทีครับบรรทัดเจ็ดลาลาลาซอนที่ซอนลาลาซอนบรรทัดที่แปดครับ ลาเล ลาเลลาเลลาที ลาลา ทีซอนนะครับแปดนะครับลาเลลาเทลาทีลาลาทีซอน ลาเล ลาเล ลาทีลาลา ทีซอน นะฮะ ต่อไปบรรทัดที่เก้าครับ ลาลีลาที มีทีลีลาซอน ลาลีลาที มีทีลีลาซอน ต่อไปบรรทัดที่สิบครับ ลาลาซอนทีลาแถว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 ลาซอนมี ลาซอนทีลาทีเลทีเลทีเลลาทีลาซอนมี ลาซอนทีลาแตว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  เนี่ยประมาณนี้ครับ นะฮะประมาณนี้ประมาณนี้ ต่อไปครับบรรทัดที่สิบเอ็ดนะฮะ ลาลาลี ลาลีครับลาลี เออขออภัยสิบเอ็ดนะลาซอนลาลาลาซอน ลาลาซอนลาลาลาซอน ลาลาซอนลาลาลาซอน ลาลาลาก็คือสายสองนะครับลาดีธรรมดา ลาลาซอนลาลาลาซอน สิบสองครับ ลาลีลาทีลาซอนลาซอนลาลี ลาลาทีลาซอนลาลาซอนวงเล็บก็คือควบครับลาลีลาทีลาลาลาซอน นะประมาณนี้นะครับสิบสามครับลาลีลาทีทีลาซอนลาซอนเหมือนกันครับนะครับสิบสองสิบสามเหมือนกันลาลี ทีลาซอนลาซอนสิบสี่ครับลาที เล ลาซอนลาทีเล มี จบ นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่ม ตั้งแต่แรกเลยนะครับ ลาซอนลาทีลาซอนทีซอนลาลาซอนลาเล ทีทีลาลาทีซอนลาเล ลาทีมีทีเล ลาซอล ลาซอลาลาซอลลามีซอลเลซอลมีเลซอลมี ซอลมีลาเลลามีเต้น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  ลาลาลา ลาลาเต้นเต้เดเดนลาเต้นลาเล่น ลาเต้นเต้นเต้นลาเต้นเต้นเต้นลาเต้นลาเต้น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 ลาเต้นลาลาลาเต้นเต้นเต้นลาเต้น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  ลาลาเต้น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  อ่าประมาณนี้นะครับ คือ เน้นฟังเสียงนะครับแล้วก็ฮัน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 อย่างเงี้ยฮะมัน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 จะง่ายกว่ากว่ากว่าโน้ตนะครับอ่าโน้ตก็คือ มันพอเวลาเราขานโน้ตมันไม่ได้สำเนียงนะครับพอไม่ได้สำเนียงแล้วเราก็จะงงนะครับเราก็จะงงด้วยนะครับ นะครับก็จะประมาณนี้ครับลายกาเต้นก้อนนะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับ